นี่แก แกเอาน้ำมาเทใส่ฉันทำไมเนี่ย
ให้น้อง นี่น้องทำบ้าอะไรเนี่ย อยู่ๆก็เอาน้ำมาราดใส่แฟนผมแบบเนี้ย เจ้าของร้านอยู่ไหนคุณรีบไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด
คุณคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่แก โอ๊ย ฉันบอกให้แกไปเรียกเจ้าของร้านมาไปสิ จะมามองหน้าหาพระแสงเลย ฉันบอกให้ไปก็ไปสิ ไป
ออน นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะคุณนุ้ย เขาเอาน้ำราดใส่หัวตัวเอง แล้วก็กรีดเสียงดังเอะอะโวยวาย ใส่ร้ายหนูยังไม่พอ แถมยังตบหน้าหนูด้วยนะคะ
ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำซะหน่อย นี่อีเด็กเสิร์ฟ แกกล้าใส่ร้ายฉันงั้นเหรอ
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ
คุณมาก็ดีละ อีนางเด็กเสิร์ฟร้านคุณเนี่ย มันเอาน้ำมาราดใส่หัวฉัน เรื่องนี้ทางร้านจะจัดการกันยังไงคะ
ออน เธอทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงกัน
คุณนุ้ยคะ หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ สองผัวเมียนี่เขาใส่ร้ายหนูต่างหากค่ะ
ออน รีบขอโทษลูกค้าซะ
แต่คุณนุ้ยคะ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ฉันบอกให้ขอโทษ ก็ขอโทษลูกค้าไปสิ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วไง รีบขอโทษลูกค้าสิ
ฉันขอโทษค่ะ
แค่คำว่าขอโทษ มันจะไปพออะไร ถ้าเทียบกับสิ่งที่แฟนผมต้องเจอ คอยดูนะ ผมจะรั้นพวกคุณไปลงรีวิว ว่าร้านคุณมันห่วย บริการไม่ดี แถมยังมีเด็กเสิร์ฟที่คอยทำร้ายลูกค้าแบบนี้อีกด้วย เอาสิ เอาเลย
ทีนี้คุณก็น่าจะรู้ได้แล้วนะคะ ว่าต้องทำยังไง ถ้าไม่อย่างนั้น ร้านคุณได้เสียชื่อเสียงสมใจแน่ๆค่ะ
คือ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอาอย่างนี้ไหมคะ เพื่อเป็นการขอโทษ ค่าอาหารมื้อนี้ฉันจะไม่คิดเงินคุณลูกค้าแล้วกันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังไม่พอใจแล้วก็ อยากจะห่อกลับบ้านอีก ฉันก็จะไม่คิดเงินเหมือนกันค่ะ
คุณนุ้ยคะ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
ออน เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ถ้างั้นฉันขอห่อกลับบ้านด้วยค่ะ ถ้าจะให้ฉันนั่งกินที่ร้านต่อ แล้วมีเด็กเสิร์ฟนี่อยู่ด้วย ฉันคงกินไม่ลงอะค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มอีกก็สั่งได้เลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันเอา signature ของทางร้านทั้งหมด อย่างละหนึ่งชุดเอากลับบ้านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ออน ได้ยินแล้วใช่ไหม รีบไปทำให้ลูกค้าซะอย่าให้ลูกค้าต้องรอนาน
ค่ะคุณนุ้ย
รอสักครู่นะคะ
พี่จ๊อบ ฉันบอกแล้วไงวิธีเนี่ยได้ผลจริงด้วย
สำเร็จแล้วเว้ย
<laughs> ใช่ แค่เอาน้ำราดหัวตัวเองเล่นละครตบตานิดนึงก็ได้กินฟรีละ <laughs> อีเด็กเสิร์ฟหน้าโง่
ใช่ น้ำร้านนี้อร่อยเนาะ
อาหารร้านนี้ก็อร่อยนะ ใช้แผนคุ้มจริง
คุณตำรวจคะ สองผัวเมียคู่นี้ล่ะค่ะที่เข้ามาก่อกวนในร้านของฉัน
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ แล้ว คุณพาคุณตำรวจมาทำอะไร
ก็พวกคุณสองคน ชอบกินของฟรีกันไม่ใช่เหรอคะ นี่ไงคะ ฉันก็จัดให้แล้วนี่ไงคะ ฉันว่าข้าวฟรีในคุกเนี่ย น่าจะอร่อยกว่าข้าวในร้านของฉันอีกนะคะ
นี่คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม คุณตำรวจคะ ฉันขอแจ้งความกลับค่ะ ฉันโดนอีนางเด็กเสิร์ฟคนนี้ มันเอาน้ำมาราดใส่หัวฉัน ไม่พอ เจ้าของร้านยังไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นด้วย แบบนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะคะคุณตำรวจ
ใช่ครับคุณตำรวจ คุณตำรวจดูสภาพแฟนผมสิครับ เปียกไปหมดทั้งตัวขนาดนี้ และยังมีหน้ามาแจ้งจับพวกผมอีก คุณตำรวจครับ ผมว่าสั่งปิดร้านนี้เลยดีกว่านะครับ
งั้นเหรอคะ คนอย่างฉันเนี่ยไม่กล้ากล่าวหาใครมั่วๆหรอกค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐาน
ไหนละหลักฐาน ถ้าไม่มีก็อย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ
ถ้างั้นเชิญพวกคุณสองคนมองไปที่กล้องวงจรปิดตรงนั้นได้เลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ เห็นหรือยังคะ กล้องวงจรปิดได้บันทึกหลักฐานที่พวกคุณทำเอาไว้หมดแล้ว หน้าซีดไปเลยเหรอคะ ทำไมไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้ล่ะคะ เมื่อกี้เนี่ยยังปากเก่งกันอยู่เลยนี่
คือ ผมว่ามันน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับคุณเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะคุณตำรวจ มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยอะค่ะ ฉันไม่เอาเรื่องพนักงานของคุณแล้วก็ได้ คือว่าฉันไม่อยากมีเรื่องแล้วอะค่ะ ไปกันเถอะค่ะที่รัก ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ดูแล้วเนี่ย ร้านของฉัน คงจะไม่ใช่ร้านแรกที่โดนพวกคุณทำแบบนี้
ผมขอโทษนะครับ อย่าเอาเรื่องพวกเราสองคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ ถ้างั้นค่าอาหาร ฉันจ่ายคุณเต็มจำนวนเลยนะคะ นะคะคุณ
พวกคุณใส่ร้ายพนักงานของฉัน แถมยังทำร้ายร่างกายเขาอีก คุณ ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
ขอโทษ
ออน เมื่อกี้เขาตบเธอยังไงนะ เธอก็ตบเขาคืนไปแบบนั้นเลย
คือ มันจะดีเหรอคะคุณนุ้ย
ฉันสั่งให้ตบ ก็ตบสิ นี่เป็นคำสั่ง
ได้ค่ะ
ไอ้นี่จ๊อบ ช่วยฉันสิ จะยืนโม่อยู่ทำไมเล่า
คือว่า
คุณตำรวจคะ เชิญคุณตำรวจทำตามหน้าที่ของตัวเองต่อได้เลยนะคะ
คุณสองคนให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เชิญครับ